คำถามแรกนะคะมาจาก Facebook ของชูรักชูรสค่ะ ตอนนี้ดิฉันมีลูกแล้วคนหนึ่งค่ะ แล้วก็ไปคุมกำเนิดด้วยการฝังเข็มคุมกำเนิดมาเป็นชนิดแบบ 3 ปีนะคะ แล้วก็ตอนนี้ฝังมาได้ปีหนึ่งแล้วค่ะ ประจำเดือนเนี่ยมาตลอดทุกเดือน แต่ที่แปลกก็คือมาเดือนละ 2-3 ครั้ง แล้วก็มาเยอะมากค่ะ บางเดือนเนี่ยมาน้อยเดือนละครั้ง แต่พักหลังๆเนี่ยมาบ่อยมากค่ะ คือเป็นทั้งเดือนเลย คนแถวบ้านเนี่ยเขาก็ฝังเหมือนกันนะคะ แต่เขาบอกว่ามาปกติก็คือเดือนละครั้ง เลยอยากจะทราบว่ามันเป็นผลมาจากการฝังยาคุมกำเนิดหรือเปล่าคะ แล้วถ้าดิฉันยังปล่อยไปแบบนี้จะมีอันตรายไหมคะ เป็นกังวลมากค่ะ คือตอนนี้เนี่ยดิฉันใส่ผ้าอนามัยตลอดจนข้างขาเป็นแผลบวม รบกวนคุณหมอช่วยตอบด้วยค่ะ
ก็คือเป็นยาฝังคุมกำเนิดซึ่งส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณบริเวณท้องแขนของเรา
ครับ
ซึ่งตัวยาสารสำคัญของตัวยาจะเป็นฮอร์โมนเพศหญิงตัวหนึ่งซึ่งก็จะมีผลไปยับยั้งการตกของไข่ทำให้ไข่เนี่ยมันไม่ตกลงมาแล้วก็เสื่อมไปเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะไม่มีอะไรที่มาพร้อมใช้ผสมกับอสุจิเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นการคุมกำเนิดที่มีประสิทธิภาพอย่างหนึ่ง
มาผสมกับอสุจิ ค่ะ
แต่ว่าข้อเสียอย่างที่คุณผู้หญิงเจอก็คือในช่วง1ปีแรกเนี่ยเราพบว่าอาจจะทำให้ประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอได้บางคนมาเยอะบางคนมาน้อยหรือบางคนก็คืออาจจะไม่มาเลยและไม่สามารถจะคาดการณ์ได้ว่าประจำเดือนจะมาเมื่อไหร่ก็เป็นความลำบากใจอย่างหนึ่งแต่หลังจาก1ปีไปแล้วเนี่ยแนวโน้มก็คือเวลาประจำเดือนมาเนี่ยมักจะมาน้อยลง
ครับ ครับ ครับ
มากกว่าที่จะมาเยอะนั้นถามว่าอาการที่เจอเนี่ยสามารถพบได้ไหมสามารถพบได้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเกิน1ปีไปแล้วก็เห็นบอกว่าฝัง
ครับ
มาแล้วปีหนึ่ง
ค่ะ
ยังมีอาการแบบนี้อยู่อาจจะไปให้คุณหมอลองตรวจซ้ำดูอีกครั้งว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าเช่นตัวยาที่ฝังไปแล้วมันอาจจะมีปัญหาหรือบางคนคืออาจจะมีโรคประจำตัวที่ต้องกินยาบางชนิดเช่นยาต้านเชื้อวัณโรคหรือยาปฏิชีวนะบางอย่างเขาชื่อไรแฟมพิซินนะคะ
ครับ
ค่ะ
หรือว่าพวกยาต้านเชื้อไวรัสเอดส์อย่างเงี้ยก็อาจจะมีผลทำให้ประสิทธิภาพของยาเนี่ยลดลงได้ในบางช่วงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าประจำเดือนมามากเป็นลิ่มเป็นก้อนจนกระทั่งรู้สึกว่ามีภาวะซีดบางคนเริ่มมีผมร่วงเนี่ยก็คิดว่าแนะนำว่าให้กลับไปหาคุณหมอก่อนที่จะครบกำหนดภายใน3ปีจะดีกว่าค่ะสำหรับคนที่ยังไม่เคยคุมกำเนิดแบบนี้และสนใจที่จะคุมกำเนิดแบบนี้ก็อย่างที่บอกว่าข้อเสียก็คือในช่วง1ปีแรกอาจจะไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าประจำเดือนของเราเนี่ยมันจะมาแบบไหน
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
นะคะบางคนมามากบางคนมาน้อยแต่ข้อห้ามแน่ๆคือไม่แนะนำให้ฝังในคนที่มีปัญหาเรื่องโรคตับ
ค่ะ
หรือว่าตับอักเสบเพราะอาการตับอักเสบเนี่ยอาจจะเป็นมากขึ้นหรือว่าในกลุ่มคนที่เคยมีประวัติเป็นเรื่องของก้อนเนื้อหรือว่ามะเร็งเต้านมพวกนี้ควรจะปรึกษาแพทย์ก่อนเสมอ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้ามียาประจำที่ทานอยู่ก็ต้องบอกคุณหมอด้วยเพราะอาจจะมีผลต่อยาที่เราฝังด้วยนะคะ
ควรจะไปให้คุณหมอด้วยใช่
โอเคอันนี้เคลียร์นะครับ
รักคืออะไร